สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องด่วนนะครับ โดยศาลแพ่งได้สั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับ ในเรื่องของการที่ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ในฐานะผู้อำนวยการศบคได้ออกคำสั่งตามพรกฉุกเฉินข้อกำหนดที่ 29 นะครับ ที่ให้อำนาจกสทชเนี่ยตัดเน็ตและดำเนินคดีกับสื่อออนไลน์ กรณี Fake News นะครับ โดย ศาลได้วินิจฉัยนะครับในเรื่องของ คดีดังกล่าวนะครับว่า สรุปได้ว่าในข้อที่1เนี่ยการที่ห้ามเผยแพร่ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวเนี่ยมิได้จำกัดเฉพาะข้อความอันเป็นเท็จดังเหตุผลและความจำเป็นตามที่ระบุไว้ในการออกข้อกำหนดดังกล่าว ย่อมเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของโจทก์นะครับซึ่งมีผู้ยื่นฟ้องนะครับโจทก์ทั้ง 12 คน และประชาชนที่รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 บัญญัติคุ้มครองไว้ทั้งยังไม่ต้องด้วยข้อกำหนดที่ระบุ ว่าจำเป็นจะต้องมีมาตรการที่กำหนดให้การใช้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกเป็นไปอย่างมีเหตุผลถูกต้องตามข้อเท็จจริงตามกรอบที่รัฐธรรมนูญกำหนดทั้งข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวตามข้อกำหนด ข้อดังกล่าวนั้นเนี่ยมีลักษณะไม่แน่ชัดนะครับและขอบเขตเนี่ยกว้างทำให้โจทก์ทั้ง 12 ประชาชนผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนเนี่ยไม่มั่นใจในการแสดงความคิดเห็นและสื่อสารตามเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญตามมาตรา 34 วรรค 1 และมาตรา 35 วรรค 1 บัญญัติคุ้มครองไว้ นอกจากนี้นะครับยังเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุไม่ต้องด้วยมาตรา 26 วรรค 1 แห่งรัฐธรรมนูญทั้งข้อกำหนดดังกล่าวก็ไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์หรือแนวทางในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อมิให้มีการปฏิบัติที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่โจทก์ทั้ง 12 หรือประชาชนเกินสมควรแก่เหตุตามความในมาตรา 9 วรรค 2 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2558 นะครับนี่ในส่วนของข้อที่1นะครับ ต่อมาในส่วนของข้อที่2เนี่ยที่ให้อำนาจระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่ เลขที่อยู่ IP ที่มีการเผยแพร่ข้อความหรือข่าวสารในอินเทอร์เน็ตที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดไม่ปรากฏว่ามาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ.
2548 ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีออกข้อกำหนดให้ดำเนินการระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ต จึงเป็นข้อกำหนดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย อินเทอร์เน็ตมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 และรัฐสั่งปิดพื้นที่หรือล็อกดาวน์จำกัดการเดินทางหรือการพบปะระหว่างบุคคล ทั้งข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยนะครับมิได้จำกัดเฉพาะการระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับการกระทำครั้งที่เป็นเหตุแห่งการระงับให้บริการอินเทอร์เน็ตเท่านั้น แต่ยังระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตในอนาคตด้วย ปิดกั้นการสื่อสารของบุคคล และเป็นการปิดกั้นสุจริตชนผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเผยแพร่ข้อความหรือข่าวสารดังกล่าว ไม่ต้องด้วยมาตรา 36 วรรค 1 แห่งรัฐธรรมนูญ การให้ข้อกำหนดทั้งสองข้อดังกล่าวเนี่ยมีผลบังคับใช้ต่อไปอาจจะทำให้เกิดความเสียหายที่ยากแก่การเยียวยาแก้ไขในภายหลังได้ กรณีมีเหตุจำเป็นเห็นเป็นการยุติและสมควรในการนำวิธีชั่วคราวก่อนพิพากษามาใช้ เพื่อเป็นการระงับการบังคับใช้ข้อกำหนดทั้งสองข้อดังกล่าว ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 254 วงเล็บ 2 มาตรา 255 วงเล็บ 2 วงเล็บงอ ประกอบกับมาตรา 267 วรรค 1 และการระงับการบังคับใช้ข้อกำหนดดังกล่าว ไม่น่าเป็นอุปสรรคแก่การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐ หรือประโยชน์สาธารณะ เพราะยังมีมาตรการทางกฎหมายหลายฉบับให้สามารถดำเนินการเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อความหรือข่าวสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผ่านช่องทางสื่อสารต่างๆ อีกทั้งรัฐสามารถใช้สื่อวิทยุและโทรทัศน์ในการกำกับเป็นเครื่องมือในการให้ความรู้ เพื่อการรู้เท่าทัน สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและตรวจสอบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนแก่ประชาชนได้ด้วย จึงมีคำสั่งห้ามจำเลยเนี่ยดำเนินการบังคับใช้ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับที่ 29 เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นนะครับ ครับตรงนี้เป็นคำวินิจฉัยของศาลแพ่งนะครับ ซึ่งศาลแพ่งก็มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับในการใช้ข้อกำหนดฉบับที่ 29 ตามพรกฉุกเฉิน ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ออกข้อกำหนดในเรื่องของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือการเสนอข่าวนะครับที่เป็น fake news นะครับ